สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาตัดหญ้าส่งลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ตามออเดอร์นะครับนี่ครับ วันนี้เป็นออเดอร์กระสอบก่อนนะครับ เยอะมากนะ จะตัดได้วันละ30รับวันที่30พอ30กระสอบครับ ต่อวันนะครับ เอาเยอะไม่ได้นะครับ สนใจก็ โทรมาได้นะครับ กระสอบละ350 บาท รวมส่งนะครับผม เก็บปลายทางเพิ่มอีก20นะครับผม ในเขตภาคอีสาน1วันนะครับ ถึง2วันนะครับ ขออธิบายคำว่า1วันนะครับ1วันหมายถึง ส่งวันนี้ อาจจะถึงพรุ่งนี้ตอนบ่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าส่งวันนี้ถึงวันนี้นะครับ หลายคนก็ คำว่า1วัน24 ชั่วโมงโอเคคำนี้ก็คือ24 ชั่วโมงนะครับ1 ถึง 2 วันนี่แหละมันเกินนั่นแหละครับที่เขตอีสาน ภาคใต้ก็3วันขึ้นไปนะครับ ภาคเหนือเหมือนกันนะ ส่งทั่วไทยได้นะครับผม หญ้าไปถึงสมมติว่าภาคใต้ภาคเหนือหญ้าน่าจะเหลืองหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ปลูกได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันรากจะออกตรงขอบนะขอต้นไม่เหลืองนะครับ ใบมันเหลืองก็ตามนะครับปลูกมันได้เหมือนเดิมครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าส่งมานี่ก็เป็นปีแล้วนะครับ สมมติว่า ได้รับหญ้าได้รับความเสียหายหรือราชาเนี่ยเขาก็เคลมให้ได้ครับเพราะว่าหญ้ามัน เคลมให้ได้นะครับบนหญ้าครับ นี่ครับ ตัดไว้เรียบร้อยนะครับซิกแนลนะครับหญ้าซิกแนลเลื้อยนะครับ มารับที่สวนก็5 บาทนะครับ5 บาทไม่ส่งนะครับ ไม่ได้ส่ง ส่งเฉพาะเป็นกระสอบนะครับ มารับเองได้5 บาทนะครับ หญ้าอยู่บ้านโนนสนามนะครับตำบลตะโผอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลนะครับ บอกทุกคลิปถามทุกคลิป โอ้ย <laughs> โอเคครับผม ไป
ต้นแบบถามมัน
โอเคครับผมนี่ครับ เราก็ วันนี้30กระสอบนะครับออเดอร์นะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ว่าเราบรรจุยังไงนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเบิ่งตัวบนดีกว่าสนิมแดดครับผม นี่นะครับผมกระสอบหนึ่งกับ นี่นะครับกระสอบไป350 บาทนะครับรวมส่งนะครับ ปลายทางเพิ่ม20 บาทนะครับ บอกอยู่ชุดคลิปยุบบคลิป <laughs> คำเดียว นี่ครับผม ตามนี้นะครับ นี่นะครับ กระสอบไม่เกิน15 กิโลนะครับผมเป็นกระสอบหัวอาหารนะครับหัวอาหารไก่หัวอาหารหมูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับด้านหลัง ออเดอร์ของวันนี้นะครับ30 กระสอบนะครับเรียบร้อยนะครับผม นี่นะเดี๋ยวให้เบิ้ง ชัดๆอีกทีนะครับ นี่นะครับ
โอ้
นี่นะครับ สนใจก็สร้างเข้ามาได้นะครับผม
เอาอันนี้ก็ได้นะมันตัดหญ้า
ครับ 350 บาทรวมส่งปลายทางเพิ่ม20 บาทนะครับนี่ครับ ด้านหลังครับผมออเดอร์ของวันนี้นะครับ โอ้ย โอเคครับ ให้ก็ฝาก กดไลค์ครับกดแชร์นะครับผมเพื่อ ใส่คนหูว่า เขามียาพันธุ์ขายนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละบาย